ถานการณ์ในยูเครนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรายังคงเกาะติดแทบจะวันต่อวันเลย โดยสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดภายใต้ปฏิบัติการที่เราเรียกกันว่าการสู้กลับของยูเครนนั้น ฝ่ายยูเครนก็ยังถูกฝ่ายรัสเซียโจมตีอย่างหนักอยู่นะครับ โดยทางการยูเครนเปิดเผยล่าสุดแบบนี้ครับว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น มีการโจมตีด้วยโดรนจากรัสเซียไปยังหลายเมือง ตลอดทั้งคืนครับ จนทางการยูเครนต้องออกประกาศเตือนให้หลายประชาชนในหลายพื้นที่ ต้องเข้าไปหลบในสถานที่หลบภัย แม้ทางการยูเครนจะยืนยันนะครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนจะสามารถสกัดโดรนชาเฮด ซึ่งเป็นโดรนที่ผลิตโดยอิหร่านที่รัสเซียนำมาใช้โจมตียูเครนได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ลำ แต่ก็ยังมีรายงานการโจมตีจนทำให้อาคารเสียหายอยู่นะครับ หนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีรอบนี้ คือเมืองลาวิฟครับ เมืองนี้เป็นเมืองทางภาคตะวันตกของยูเครนนะครับ เป็นเมืองสำคัญที่คนส่วนใหญ่ใช้เป็นฐาน เวลาจะอพยพออกนอกประเทศไปยังโปแลนด์ เนื่องจากเมืองนี้อยู่ใกล้กับพรมแดนที่ติดกับโปแลนด์ ขณะที่หลายคนก็มองว่าเมืองนี้น่าจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าเมืองอื่นๆ เพราะว่าอยู่ไกลจากรัสเซียนะครับ แต่ล่าสุดก็อย่างที่เห็นแหละครับว่าลาวิฟก็กลายเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีจนมีโครงสร้างพื้นฐานเสียหาย แต่เคราะห์ดีนะครับที่เหตุล่าสุดไม่มีผู้บาดเจ็บ นอกจากเมืองลาวิฟแล้วยังมีรายงานการโจมตีทางอากาศที่เมืองสปอริเซียทางตอนใต้ของยูเครนครับ ซึ่งถ้าใครติดตามมาตลอดก็จะพอทราบนะครับ ว่าในตอนนี้พื้นที่ทางภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกของยูเครนกำลังเป็นสมรภูมิหลักในการสู้กลับของยูเครน และยังเกิดการต่อสู้กันอย่างหนักในพื้นที่แถบนี้ ขณะที่ความคืบหน้าปฏิบัติการสู้กลับของยูเครนมีความเห็นจากรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของยูเครนฮันนามาเลีย ที่ระบุว่าทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดครับ โดยยอมรับว่าสถานการณ์ของฝ่ายยูเครนอยู่ในภาวะยากลำบาก เพราะว่ารัสเซียนั้นทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อไม่ให้ยูเครนรุกคืบจากปฏิบัติการนี้ได้ โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ยูเครนเริ่มต้นปฏิบัติการสู้กลับเมื่อกว่า สอง เดือนก่อนนั้น ฝ่ายยูเครนก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้าที่สามารถยึดพื้นที่ออกมาเป็นระยะนะครับ แม้ว่าจะเป็นความคืบหน้าที่อาจมองได้ว่าค่อนข้างช้า ขณะที่ฝ่ายรัสเซียก็อ้างว่าปฏิบัติการสู้กลับของยูเครนไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของยูเครนก็ระบุนะครับว่าการสู้กลับครั้งใหญ่ของยูเครนยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังครับ และเอาเข้าจริงเป้าหมายของฝ่ายยูเครนในตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นไปอย่างหลากหลาย เช่นเดียวกับนายโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนที่ระบุถึงปฏิบัติการสู้กลับของยูเครนแบบนี้นะครับว่า ในตอนนี้สถานการณ์อยู่ภายใต้ภาวะกดดันครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นแรงกดดันที่มาจากฝั่งรัสเซีย ผู้นำยูเครนระบุนะครับว่าในบางพื้นที่นักรบฝ่ายยูเครนกำลังรุกคืบไปข้างหน้า บางพื้นที่ก็กำลังปกป้องพื้นที่ของตัวเอง และต่อต้านการโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม ก่อนจะย้ำว่าฝ่ายยูเครนไม่ได้สูญเสียพื้นที่จากการปฏิบัติการสู้กลับในครั้งนี้ แต่ว่ามีแต่ฝ่ายรัสเซียเท่านั้นแหละที่เป็นฝ่ายสูญเสีย ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราพูดคุยกับพลโทพงศกรรอดชมพู พลโทพงศกรในฐานะผู้ที่ติดตามสถานการณ์สงครามยูเครนเนี่ย ก็มองว่า ในเชิงการทหารแล้วปฏิบัติการสู้กลับหรือในภาษาทางการทหาร ใช้คำว่ารุกโต้ตอบก็คือ counter offensive operation เนี่ยนะครับ ฝ่ายยูเครนยังไม่ได้เริ่มต้นอย่างจริงจังอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสิบกว่าวันที่ผ่านมา เพราะว่าถ้าเริ่มต้นสู้กลับอย่างจริงจังแล้วเนี่ยยูเครนต้องมีความพร้อมครับเพราะถ้าเริ่มสู้กลับอย่างจริงจังมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มันจะเกิดขึ้นแบบเร็วเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยูเครนกำลังทำอยู่ในตอนนี้พลโทพงศกรมองในเชิงทางการทหารมองว่าฝ่ายยูเครนกำลังหยั่งเชิงครับกำลังลองโจมตีไปยังจุดต่างๆว่าจุดนี้กำลังของรัสเซียเป็นยังไงจุดนี้รัสเซียวางรถถังไว้ที่จุดไหนมีกำลังทหารมีกำลังยุทโธปกรณ์มากน้อยแค่ไหน ขณะเดียวกันก็ต้องรอให้ยุทโธปกรณ์พร้อมมากกว่านี้ในการดำเนินการสู้กลับจริงจัง แต่ว่าถ้ามีภาพของการสู้กลับหรือรุกโต้ตอบแล้วก็จะเกิดขึ้นเร็วมากๆนอกจากนี้ยังมีรายงานของสถาบันศึกษาสงครามหรือว่า ไอ เอส ดับเบิลยู นะครับรายงานอ้างแหล่งข่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าฝ่ายยูเครนเองได้มีการหยุดปฏิบัติการสู้กลับเป็นการชั่วคราวเพื่อประเมินศักยภาพของตัวเองใหม่ก่อนที่จะเดินหน้าปฏิบัติการต่อในอนาคตโดยเชื่อว่าการสู้กลับของยูเครนยังไม่เริ่มต้นอย่างเป็นจริงเป็นจังเช่นกันครับ ส่วนความกังวลว่าสงครามยูเครนจะเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่นั้น วันนี้มีเสียงเตือนเรื่องนี้มาอีกครั้งนึงครับคราวนี้เป็นเสียงเตือนที่มาจากนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐที่ยืนยันว่าภัยคุกคามเรื่องนี้เป็นของจริงครับผู้นำสหรัฐได้กล่าวเรื่องนี้โดยระบุถึงความกังวลของตัวเขาเองที่มีต่อการที่ประธานาธิบดีปูตินอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี ประธานาธิบดีไบเดนบอกว่านี่คือเรื่องจริง โดยการออกมาแสดงท่าทีล่าสุดของผู้นำสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำกันได้ไหมครับนายอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสเปิดเผยว่ารัสเซียได้เริ่มเคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ไปติดตั้งในเบลารุสแล้วซึ่งในเวลาต่อมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียก็ยืนยันว่ารัสเซียได้เริ่มส่งอาวุธนิวเคลียร์ไปติดตั้งที่เบลารุสแล้วเช่นกัน นั่นทำให้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับพอทั้งสองฝ่ายก็คือเบลารุสออกมาเปิดเผยรัสเซียออกมายืนยันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้นำสหรัฐ ก็เพิ่งให้ความเห็นในเรื่องนี้มาแล้วนะครับโดยระบุว่าที่เป็นการกระทำที่ไม่รับผิดชอบอย่างสิ้นเชิง โดยอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ฝ่ายรัสเซียพยายามชี้แบบนี้ครับว่าความกังวลของบรรดาชาติตะวันตกนั้นไม่มีน้ำหนักในกรณีที่รัสเซียเคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ ออกไปติดตั้งที่เบลารุส โดยฝ่ายรัสเซียอ้างว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาสหรัฐเองนี่แหละก็เป็นฝ่ายที่เคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์ไปติดตั้งในยุโรปเช่นกัน นี่ครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่เราเกาะติดอย่างใกล้ชิดนะครับก็คือกรณีของสงครามยูเครนที่ในตอนนี้มีสองจุดสำคัญก็คือปฏิบัติการสู้กลับ ว่าจะเห็นหน้าเห็นหลังสถานการณ์อย่างไรภายใต้ปฏิบัติการในตอนนี้ที่ ฝ่ายรัสเซียก็บอกว่ายูเครนไม่ประสบความสำเร็จฝ่ายยูเครนก็บอกว่า สามารถรุกคืบได้บ้าง แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าเป็นการรุกคืบที่ช้าหรือไม่ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็จะมองว่าการรุกคืบที่ช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าในตอนนี้ฝ่ายยูเครนกำลังอยู่ในภาวะของการหยั่งเชิงหรือเปล่ายังไม่ได้รุกโต้ตอบจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าการรุกโต้ตอบจริงๆเนี่ยอาจจะต้องอาศัยอาวุธที่มากกว่านี้กำลังพลที่พร้อมกว่านี้เพราะฉะนั้นตอนนี้หยั่งเชิงไปก่อนรอกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์ให้พร้อมถึงจะรุกโต้ตอบและถ้าเกิดเหตุแบบนั้นจริงการรุกโต้ตอบก็จะเกิดขึ้นเร็วมากๆนี่คือความกังวลข้อหนึ่งนะครับส่วนความกังวลอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของสงครามยูเครนที่จะลุกลามเป็นภัยคุกคามนิวเคลียร์หรือไม่นี่แหละ ก็มีสองประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นหนึ่งก็คือการที่รัสเซีย ยืนยันชัดเจนว่าได้มีการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ที่เบลารุสแล้ว กับอีกประเด็นหนึ่งอย่าลืมนะครับก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย เป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ แล้วที่ผ่านมาเวลาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดำเนินการปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยก็จะมีเรื่องของการใช้น้ำเพื่อหล่อเย็นใช่ไหมครับ น้ำที่ใช้ในการหล่อเย็นตอนนี้ คนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตมากขึ้นว่ามีน้ำในการใช้หล่อเย็นเพียงพอหรือไม่ เพราะว่าเกิดเหตุเขื่อนแตกไปแล้วเขื่อนดังกล่าวกั้นแม่น้ำดานิโปรแม่น้ำดานิโปรก็เป็นแม่น้ำที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียใช้ดูดน้ำเข้ามาในการใช้ในการหล่อเย็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพราะฉะนั้น ความกังวลเรื่องนิวเคลียร์มีสองประเด็นครับประเด็นเรื่องอาวุธนิวเคลียร์กับประเด็นเรื่องนิวเคลียร์ที่มาจากโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ครับติดตามกันต่อไปกับสงครามยูเครนนะครับเราเกาะติดเรื่องนี้แทบจะรายวันแล้วก็พยายามเอาความคืบหน้ามาเล่าให้ฟังแล้วก็ร่วมกันมองภาพไปข้างหน้าไปพร้อมๆกัน อีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นประเด็นความมั่นคงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นความมั่นคงระหว่างสองมหาอำนาจก็คือสหรัฐกับจีน อย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเดินทางเยือนจีนพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนฉินกัง แล้วก็พบกับนายหวังอี้ซึ่งเป็นนักการทูตหมายเลขหนึ่งของจีนเมื่อวานเรารายงานไปแล้วแหละครับว่ามีการยืนยันชัดเจนแล้วว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐจะพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนด้วย ล่าสุดมีรายละเอียดออกมาแล้วนะครับโดยสำนักข่าวซินหัวสื่อของทางการจีนรายงานว่าเมื่อวันจันทร์ก็คือเมื่อวานนี้สีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนพบกับนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐณอาคารมหาศาลาประชาชนที่กรุงปักกิ่งของจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงชี้ว่าโลกต้องการความสัมพันธ์จีนสหรัฐที่มีเสถียรภาพในภาพรวมและการที่ทั้งสองประเทศแสวงหาหนทางอันถูกต้องเพื่ออยู่ร่วมกันได้นั้นจะส่งผลต่ออนาคตของมนุษยชาติ ผู้นำจีนยังเสริมด้วยนะครับว่าชาวจีนเป็นผู้ที่มีเกียรติศักดิ์ศรีความมั่นใจแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้เช่นเดียวกับชาวอเมริกันโดยประชาชนทั้งสองประเทศมีสิทธิ์แสวงหาชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ทั้งสองประเทศควรปฏิบัติตนด้วยสำนึกของการรับผิดชอบต่อประวัติศาสตร์ประชาชนและโลกรวมถึงจัดการความสัมพันธ์จีนสหรัฐอย่างเหมาะสมพร้อมทั้งควรให้คุณค่ากับผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศและความสำเร็จของอีกฝ่ายถือเป็นโอกาสมากกว่าภัยคุกคามต่อกันโดยวิธีนี้จีนสหรัฐจีนและสหรัฐอาจมีส่วนส่งเสริมสันติภาพและการพัฒนาของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงและปั่นป่วนให้มีเสถียรภาพความแน่นอนและความสร้างสรรค์มากขึ้น ผู้นำจีนเน้นย้ำว่าการแข่งขันของประเทศขนาดใหญ่ไม่สะท้อนกระแสธารแห่งยุคสมัยครับและยังคงไม่สามารถแก้ปัญหาของอเมริกาเองหรือความท้าทายต่างๆที่โลกกำลังเผชิญได้ โดยจีนเคารพผลประโยชน์ของสหรัฐและไม่ได้แสวงหาการท้าทายหรือแทนที่สหรัฐทำนองเดียวกันสหรัฐจำเป็นต้องเคารพจีนและต้องไม่ละเมิดสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมของจีนโดยทั้งสองฝ่ายไม่ควรมุ่งกดดันอีกฝ่ายตามความประสงค์ของตัวเองหรือลิดรอนสิทธิอันชอบธรรมในการพัฒนาของอีกฝ่าย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวโดยรายงานของสำนักข่าวซินหัวโค้ดมาแบบนี้นะครับว่าจีนหวังเห็นความสัมพันธ์จีนสหรัฐที่แข็งแรงและมั่นคงมาโดยตลอดและเชื่อว่าประเทศขนาดใหญ่ทั้งสองสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆและแสวงหาหนทางอันถูกต้องเพื่ออยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและความร่วมมือแบบได้ประโยชน์ทุกฝ่ายพร้อมเรียกร้องฝ่ายสหรัฐใช้ท่าทีที่มีเหตุผลและปฏิบัติได้จริงรวมถึงทำงานกับจีนในทิศทางเดียวกัน ผู้นำจีนชี้ว่าทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องยึดมั่นความเข้าใจร่วมกันที่เขา ก็คือผู้นำจีนและประธานาธิบดีโจไบเดนบรรลุไว้ในการพูดคุยที่บาหลีของอินโดนีเซียและปฏิบัติตามแถลงการเชิงบวกเพื่อสร้างเสถียรภาพและปรับปรุงความสัมพันธ์จีนสหรัฐต่อไปด้วย ขณะที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่าเป็นเรื่องชัดเจนนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติอยู่ในจุดที่ไร้เสถียรภาพและทั้งสองฝ่ายต้องการที่จะทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดเสถียรภาพขึ้นมา อย่างที่บอกเลยครับว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญมากๆเพราะว่าเป็นความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐที่เดินทางเยือนจีนหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีกำหนดการเดินทางเยือนจีนในเดือนกุมภาพันธ์แต่ปรากฏว่ากำหนดการนั้นถูกระงับไปก่อนจากกรณีบอลลูนที่สหรัฐมองว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนที่ลอยเหนือน่านฟ้าของอเมริกาหรือไม่ โดยในแถลงข่าวเพิ่มเติมแบบนี้นะครับรัฐมนตรีแอนโทนีบลิงเคนแถลงต่อผู้สื่อข่าวในการเยือนจีนซึ่งครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีว่า สหรัฐประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ในการเยือนทางเยือนจีนครั้งนี้ซึ่งรวมถึงการชูประเด็นต่างๆที่สหรัฐเป็นกังวลความพยายามจัดทำช่องทางการเจรจาและการสำรวจความร่วมมือในด้านต่างๆแม้ว่าจะยังไม่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นก็ตาม รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่ไม่มั่นคงซึ่งทั้งสองฝ่ายตระหนักกันดีถึงความจำเป็นของการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกล่าวก่อนเดินทางออกจากกรุงปักกิ่งด้วยนะครับว่าแต่ความก้าวหน้าต้องใช้เวลาและไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการเยือนเพียงหนึ่งครั้งหรือการเจรจาเพียงครั้งเดียวความคาดหวังก็คือเราจะมีการสื่อสารที่ดีขึ้นและร่วมมือกันมากขึ้นต่อไปครับ นี่สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.